Follow Mee ใน EP นี้ครับ พี่หมียังคงอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์แต่ขอข้ามฝั่งไปที่ทางฝั่งฮ5นะครับ มี BYD Lab ใช่ครับ BYD รถจากค่ายจีนนั่นแหละครับ เขาโชว์ถึงมากเลย จะเอาเจ้าน้อง Yangwang U8 คันนี้ไปลอยน้ำให้เราชม เพราะเขามีฟังก์ชันพิเศษครับ เอ๊ะ รถยนต์จะลอยน้ำได้เหมือนเรือไหม จะลอยได้อย่างไร และลอยได้นานแค่ไหน เราไปชมกันเลยครับ
Yangwang U8 คือที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้า SUV ระดับ Luxury จาก BYD ที่ผสานความหรูหราและเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงไว้อย่างลงตัว ด้วยฟังก์ชันการลอยตัวฉุกเฉิน เป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะที่ BYD พัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้โดยสารในสถานการณ์วิกฤต เช่น สถานการณ์ที่รถยนต์ถูกน้ำท่วม หรืออุบัติเหตุรถจมน้ำ ระบบจะตรวจจับและเปิดโหมดการลอยตัวฉุกเฉินอัตโนมัติ เพื่อเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัย และยังคงความสามารถในการควบคุมการขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การป้องกันน้ำเข้าตัวถัง ถือเป็นหลักสำคัญของโหมดการลอยตัวแบบฉุกเฉิน การผลิตชิ้นส่วน การเชื่อมต่อ การประกอบรถยนต์ คือความท้าทายในการผลิตและพัฒนาชิ้นส่วนของ Yangwang U8 เพื่อการป้องกันจุดเสี่ยงที่ทำให้น้ำรั่วซึมเข้ามาได้ เพราะตัวถังของ Yangwang U8 มีจุดเชื่อมมากกว่า 3,000 จุด BYD ให้ความสำคัญและใส่ใจการผลิตอย่างละเอียด เพื่อคุณภาพและประสิทธิภาพของชิ้นส่วนหลักต่างๆ ของ Yangwang U8 ความตั้งใจและความพยายามของทีมวิศวกร BYD ประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามข้อจำกัดในการผลิตในอุตสาหกรรมรถยนต์ Yangwang U8 ทุกคัน สามารถลุยน้ำในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ และสามารถตรวจจับสถานการณ์ลอยน้ำและเปิดใช้งานฟังก์ชันลอยตัวฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราติดตั้งเซ็นเซอร์ความแม่นยำสูงถึง 38 จุดในรถยนต์ทั้งคัน เพื่อวัดระดับความลึกของน้ำ Yangwang U8 สามารถเข้าสู่สถานะลอยตัวได้อย่างนุ่มนวล โดยรถจะลอยตัวขึ้น และเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆ และมั่นคง จึงไม่ทำให้ผู้ขับขี่ตื่นตระหนกเมื่อเกิดอุบัติเหตุขับลงไปในน้ำลึก และสามารถตั้งสติในสถานการณ์วิกฤตนี้ นอกจากฟังก์ชันลอยตัวฉุกเฉินแล้ว หลังคาซันรูฟจะเปิดอัตโนมัติ ส่วนกระจกหน้าต่างจะปิดโดยอัตโนมัติ Yangwang U8 สามารถลอยตัวในน้ำได้นานถึง 30 นาที พร้อมๆสูงถึง IP68 สามารถป้องกันน้ำเข้าได้ในระดับความลึก 1.5 เมตร ถึง 30 เมตร นานถึง 30 นาที การซีลตัวถังรถที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยให้น้ำไม่เข้ามาภายในห้องโดยสาร ผู้ขับขี่จึงมีเวลาอย่างเพียงพอในการจัดการกับสถานการณ์ฉุกเฉิน Yangwang U8 ติดตั้งเทคโนโลยี E4 แพลตฟอร์มมอเตอร์ไฟฟ้าแยกอิสระ 4 ล้อ เพื่อให้มั่นใจถึงความยืดหยุ่นและเสถียรภาพในการขับขี่ ด้วยพละกำลังอันทรงพลัง เพื่อควบคุมล้อให้หมุนอย่างยืดหยุ่นในน้ำทำให้สามารถควบคุมรถได้อย่างแม่นยำ ทั้งยังมีเทคโนโลยีการหมุนกลับรถแบบ 360 องศา โดยควบคุมและคำนวณรอบการหมุนของมอเตอร์อิสระ 4 ล้อ เพื่อให้สามารถกลับรถได้ โดยไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่เดินหน้า และถอยหลังเหมือนกับรถทั่วไป เพื่อให้ผู้โดยสารขับเคลื่อนในน้ำและออกจากพื้นที่อันตรายได้โดยเร็วที่สุด ความปลอดภัยและความหรูหราคือเสน่ห์ของรถยนต์ไฟฟ้า เทคโนโลยีต่างๆ จึงถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของผู้ขับขี่ การสาธิตฟังก์ชันโหมดการลอยตัวฉุกเฉินของYangwang U8 ในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงได้สัมผัสถึงศักยภาพของเทคโนโลยีความปลอดภัย และความสามารถในการขับเคลื่อนบนน้ำที่แข็งแกร่งและทรงพลังของYangwang U8 ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ในรอบนี้การสาธิตฟังก์ชันการลอยตัวในน้ำฉุกเฉินของYangwang U8 ขอจบลงเพียงเท่านี้ และขอเชิญทุกท่านร่วมสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ และเทคโนโลยีอัจฉริยะอื่นๆ จาก BYD ได้ในโซนต่างๆ หากมีข้อสงสัย
เรามาเปลี่ยนมุมมองดูกันอีกสักมุมหนึ่งนะครับ
Yangwang U8 สามารถเข้าสู่สถานะลอยตัวได้อย่างนุ่มนวล โดยรถจะลอยตัวขึ้น และเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆ และมั่นคง จึงไม่ทำให้ผู้ขับขี่ตื่นตระหนกเมื่อเกิดอุบัติเหตุขับลงไปในน้ำลึก และสามารถตั้งสติในสถานการณ์วิกฤตนี้ นอกจากฟังก์ชันลอยตัวฉุกเฉินแล้ว หลังคาซันรูฟจะเปิดอัตโนมัติ ส่วนกระจกหน้าต่างจะปิดโดยอัตโนมัติ Yangwang U8 สามารถลอยตัวในน้ำได้นานถึง 30 นาที พร้อมๆกับการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็ว 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งระดับการกันน้ำของรถคันนี้สูงถึง IP68 สามารถป้องกันน้ำเข้าได้ในระดับความลึก 1.5 เมตร ถึง 30 เมตร นานถึง 30 นาที การซีลตัวถังรถที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยให้น้ำไม่เข้ามาภายในห้องโดยสาร ผู้ขับขี่จึงมีเวลาอย่างเพียงพอในการจัดการกับสถานการณ์ฉุกเฉิน Yangwang U8 ติดตั้งเทคโนโลยี E4 แพลตฟอร์มมอเตอร์ไฟฟ้าแยกอิสระ 4 ล้อ เพื่อให้มั่นใจถึงความยืดหยุ่นและเสถียรภาพในการขับขี่ ด้วยพละกำลังอันทรงพลัง เพื่อควบคุมล้อให้หมุนอย่างยืดหยุ่นในน้ำทำให้สามารถควบคุมรถได้อย่างแม่นยำ ทั้งยังมีเทคโนโลยีการหมุนกลับรถแบบ 360 องศา โดยควบคุมและคำนวณรอบการหมุนของมอเตอร์อิสระ 4 ล้อ เพื่อให้สามารถกลับรถได้ โดยไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่เดินหน้า และถอยหลังเหมือนกับรถทั่วไป เพื่อให้ผู้โดยสารขับเคลื่อนในน้ำและออกจากพื้นที่อันตรายได้โดยเร็วที่สุด ความปลอดภัยและความหรูหราคือเสน่ห์ของรถยนต์ไฟฟ้า เทคโนโลยีต่างๆ จึงถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของผู้ขับขี่ การสาธิตฟังก์ชันโหมดการลอยตัวฉุกเฉินของYangwang U8ในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงได้สัมผัสถึงศักยภาพของเทคโนโลยีความปลอดภัย และความสามารถในการขับเคลื่อนบนน้ำที่แข็งแกร่งและทรงพลังของYangwang U8ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ในรอบนี้การสาธิตฟังก์ชันการลอยตัวในน้ำฉุกเฉินของYangwang U8ขอจบลงเพียงเท่านี้ และขอเชิญทุกท่านร่วมสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ และเทคโนโลยีอัจฉริยะอื่นๆ จาก BYD ได้ในโซนต่างๆ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลใด ๆ เพิ่มเติม เจ้าหน้าที่ของเรายินดีตอบคำถามให้แก่ทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ในรอบสาธิตหน้า ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ การสาธิตของเราในรอบนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนนะครับที่อยู่บนอัฒจันทร์นะครับ ที่อยู่ฝั่งด้านข้างสามารถที่จะกลับหลังหันนะครับผมแล้วก็มาที่ฝั่งของ test track ได้เลยนะครับ
นอกจากรถลอยน้ำแล้วเขาก็โชว์ฟังก์ชันของเจ้านี่ครับ Densa Z9 ไปดูครับว่าน้องทำอะไรได้บ้าง
และโหมดแรกที่เราจะสาธิตนะครับนั่นคือ Compact Parking ครับ การจอดรถในที่แคบนะครับ ล้อหลังของเขานะฮะจะเป็นการหักมุมองศาเล็กน้อยนะครับลองสังเกตดูได้นะครับ และล้อหน้านะครับจะเป็นล้อที่เบรกและติดอยู่กับพื้นเพียงล้อเดียวล้อหน้านะครับ ฝั่งขวา ที่เหลืออีก3ล้อจะเป็นการหมุนครับ ฝั่งขวาจะเป็นการถอยหลังนะฮะหมุนถอยหลังและฝั่งซ้ายจะเป็นการหมุนเดินหน้าทั้งสองล้อ และนี่คือ Compact Parking ครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อกันที่ Auto Parking ครับ การเข้าจอดแบบอัตโนมัติ และเข้าจอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับ Auto Parking ครับ ต่อไปอีกหนึ่งโหมดนะครับที่เราจะสาธิตให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับนั่นคือ Auto No Hold Parking การจอดรถแบบไร้คนขับเลยนะฮะในรถจะไม่มีใครนั่งอยู่เลยนะครับในโหมดนี้ครับ เราจำลองสถานการณ์นะครับว่าตอนนี้นะฮะอยู่ในอาคารจอดรถที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะฮะแล้วมีช่องว่างอยู่หนึ่งช่อง และเรารีบมากครับ ต้องการที่จะทำธุระครับผมแต่ไม่สามารถที่จะมีเวลาในการจอดรถได้ เปิดรถเลยครับ เข้าโหมดนี้ครับสามารถเดินไปทำธุระส่วนตัวได้เลย รถเขาจะเข้าจอดเองอัตโนมัติครับ และเข้าจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านครับและนี่คือ Densa Z9 GT ครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับประสบการณ์ใหม่ๆของทาง BYD Lab แห่งนี้นะครับ และนี่คือ Compass Parking ครับผม เวลารถเลี้ยวในโค้งนะฮะถ้าลองสังเกตที่ล้อหลังได้เลยนะครับ Densa Z9 GT นะครับจะมีการเลี้ยวที่4ล้อนะครับทำให้วงเลี้ยวแคบมากๆนะฮะเวลาเข้าโค้ง อันนี้เราจะจำลองนะฮะสถานการณ์จริงนะครับสมมติว่าเราจะเข้าจอดนะครับเมื่อมีรถจอดขวางหน้าเราอยู่นะครับ ทุกท่านลองสังเกตที่พวงมาลัยได้นะครับผม instructor ของเราพี่ดิวนะครับไม่มีการจับพวงมาลัยเลยนะครับตรงนี้จะเป็นการจอดรถด้วยอัตโนมัตินะครับ จอดรถเสร็จเรียบร้อยครับ อีกหนึ่งโหมดนะครับที่สำคัญเลยตอนนี้นะฮะคือโหมด Autonomous Parking นะครับการจอดรถแบบไร้คนขับนะครับ เราจะนำรถนะครับจอดเข้าไปในช่องจอดของเขานะครับ และตอนนี้นะฮะ instructor พี่ดิวของเราได้ลงมาจากรถเรียบร้อยนะฮะสังเกตในรถนะครับไม่มีใครอยู่เลยนะครับและตอนนี้เราเข้าสู่โหมดของ Autonomous Parking เรียบร้อยครับ ตัวรถจะจับเซ็นเซอร์นะฮะเดินไปด้านหน้า เมื่อพ้นระยะเรียบร้อยนะฮะเขาจะทำการถอยหลังเองและเข้าซองจอดโดยอัตโนมัติครับ
เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจากกันไปพี่หมีฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube ช่อง Follow Mee ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ บ๊ายบาย